ค่ะ เราจะมาทบทวนกันเกี่ยวกับเรื่องของความรู้เกี่ยวกับมวล ปริมาตร และก็ความหนาแน่นนะคะ จากสไลด์ที่นักเรียนเห็นนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนลองทำก่อนที่เราจะมาทบทวนความรู้กันนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ หน้าข้อความที่ถูกต้องเลยค่ะ คุณครูให้เวลานักเรียนทำสักครู่นะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาเฉลยคำตอบกันนะคะ ดูว่านักเรียนจะคิดเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ นักเรียนจะสามารถตอบได้ถูกต้องหรือไม่ มาดูกันเลยค่ะ ข้อ1นะคะ โจทย์มีบอกว่า ข้อที่1 มวลมีหน่วยเป็นนิวตัน นักเรียนใช้เครื่องหมายอะไรคะ ถูกหรือผิด เฉลยเลยก็คือผิดนะคะ ข้อที่2 วัตถุชนิดหนึ่งเมื่อทำให้รูปร่างเปลี่ยน มวลจะเปลี่ยนด้วย ข้อนี้นักเรียนใช้เครื่องหมายอะไรคะ คำตอบที่ถูกต้องคือผิดนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่3ค่ะ ปริมาตรคือความจุของวัตถุมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อนี้นักเรียนตอบถูกหรือผิดคะ เฉลยข้อนี้คือ ผิดนะคะ ต่อไปค่ะ ปริมาตรของของแข็งจะเท่ากับปริมาตรของน้ำที่ของแข็งแทนที่ นักเรียนกาผิดหรือใช้เครื่องหมายถูกคะ คำตอบข้อนี้นะคะก็คือถูกนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถูกทุกข้อกันหรือเปล่าเอ่ย ค่ะ ทีนี้เรามาอภิปรายผลกันนะคะ ในข้อแรกที่บอกว่ามวลมีหน่วยเป็นนิวตัน ข้อความนี้ผิดนะคะ เหตุผลเลยก็เพราะว่ามวลเนี่ยจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ส่วนน้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตันนั่นเองค่ะ ต่อไปในข้อที่2นะคะ ก็คือวัตถุชนิดหนึ่งเมื่อทำให้รูปร่างเปลี่ยน มวลจะเปลี่ยนไปด้วย ข้อความนี้ผิดนะคะ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างของวัตถุโดยไม่ทำให้สัดส่วนหนึ่งสัดส่วนใดของวัตถุนั้นหายไป ไม่ได้ทำให้มวลของวัตถุนั้นเปลี่ยนไปค่ะ ส่วนข้อที่3ค่ะ ปริมาตรคือความจุของวัตถุมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อความนี้ผิดนะคะ สาเหตุเป็นเพราะว่าปริมาตรคือความจุหรือจำนวนที่บอกขนาดของรูปทรง3มิติค่ะ มีหน่วยมาตรฐานที่หลากหลาย เช่น ลูกบาศก์เมตร ใช้สัญลักษณ์เป็น m ยกกำลัง3นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตรก็จะใช้สัญลักษณ์เป็น cm ยกกำลัง3ค่ะ มีหน่วยเป็นลิตรนะคะ ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว L ใหญ่ และมีหน่วยเป็นมิลลิลิตรค่ะ ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว M และก็ตัว L นะคะ ml ค่ะ ทีนี้นักเรียนบางคนนะคะยังสงสัย เอ๊ะ มวลคืออะไร และหน่วยของมวลคืออะไรนะคะ มวลก็คือปริมาตรของเนื้อสารทั้งหมดนะคะ ทั้งของแข็งของเหลว แล้วก็แก๊ส ต่างก็มีมวลนะคะ และก็หน่วยของมวลจะมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมนั่นเองค่ะ ส่วนนักเรียนบางคนก็เอ๊ะหนูยังไม่เข้าใจเลยค่ะ ปริมาตรคืออะไร และหน่วยของปริมาตรคืออะไรนะคะ ปริมาตรก็คือความจุของวัตถุที่มีรูปร่าง ที่มีรูปทรง3มิติค่ะ วัตถุทุกชนิดมีปริมาตรทั้งสิ้นนะคะ หน่วยของปริมาตรที่เป็นมาตรฐานมีได้หลากหลายค่ะ เช่น ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือลูกบาศก์เมตร หรืออื่นๆค่ะ สรุปเลยนะคะ มวลก็คือปริมาตรของเนื้อสารทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของแข็งของเหลวหรือแก๊สนะคะ ต่างก็จะมีมวลด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ และมวลเนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมค่ะ ส่วนปริมาตรนะคะ ปริมาตรคือความจุของวัตถุที่มีรูปทรง3มิติค่ะ วัตถุทุกชนิดมีปริมาตรทั้งสิ้นเลยนะคะ หน่วยของปริมาตรเนี่ยก็จะมี มาตรฐาน หน่วยของปริมาตรที่เป็นมาตรฐานมีหลากหลายค่ะ เหมือนดังที่คุณครูพูดไปมีทั้งลูกบาศก์เซนติเมตรและลูกบาศก์เมตรหรืออื่นๆค่ะ